พอได้บรรยายเรื่องสมถกรรมฐานเรื่องรูปฌานและอรูปฌานแล้ว แล้วก็เคยได้พูดเกริ่นในเรื่องของนิโรธสมาบัติ หรือสัญญาเวทนิเวท เวทยิตนิโรธ ที่เป็นสมาบัติ ที่เหนือออกไปจากรูปฌานและอรูปฌานนั้น ก็ยังมีคน มีข้อสงสัยถามมา ว่า ขอความกระจ่างแจ้งในเรื่องของนิโรธสมาบัติ ให้หน่อย แต่ถ้าเราพูดตามตำรับตำราแล้ว คำว่าผู้ที่เข้าสู่นิโรธสมาบัตินั้น หรือสัญญาเวทยิตนิโรธนั้น ก็คือผู้ดับสัญญาไม่มีสัญญาใดๆเลย แต่เราจะไม่รู้รสชาติมัน ถ้าเราศึกษาตามตำรับตำราคิดตามตำรับตำราหรือวิเคราะห์ตามตำรับตำราเราจะไม่รู้รสชาติมันเนาะ เหมือนกับมะม่วง แม้เราเห็นลูกมันอยู่แต่เราไม่รู้รสชาติว่ามันเปรี้ยวมันหวาน ยังไงเนาะ นอกจากได้ริมรสมัน ทีนี้จะมาเล่าอาการในการที่จะริมรส ของนิโรธสมาบัตินี้ ให้ฟัง ว่าอาการของรสชาติมันเป็นยังไง ก่อนจะเล่าให้ฟังก็จะพูดให้ละเอียดเรื่องนิโรธสมาบัติก่อนว่า ความหมายของนิโรธสมาบัตินั้นคือดับทุกอย่างนะ ทางเข้าไปสู่แห่งความดับ อย่าว่าแต่ดับสัญญาเลย ดับแม้กระทั่งจิตเลย จิตผู้รู้ก็ดับ ขันธ์ห้าก็ดับ จิตรู้หรือจิตผู้รู้หรือธาตุรู้ก็ดับ จิตส่วนใดทั้งนั้นไม่ว่าจะจิตส่วนใดทั้งหมดทั้งมวลนั้นดับหมดเลย แล้วจิตบริสุทธิ์ล่ะ ถ้ามันจิตบริสุทธิ์แล้วมันไม่มี คือมันไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีอวิชชานั่นแหละคือจิตบริสุทธิ์มันก็เหลือแต่จิตผู้รู้คือตัวรู้ และขันธ์ห้ามันทำงานอันนี้คือของพระอรหันต์ นี่ก็คือมันต้องดับพวกนั้นออกไปให้หมดสิ้น การเข้านิโรธสมาบัติคือดับทุกอย่าง นี่คือนิโรธสมาบัติ ถ้ามันไม่ดับทุกอย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่นิโรธสมาบัติ มันอาจจะเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างนี้ แต่ทีนี้ ขยายความ ที่เคยได้บรรยายมาว่า นิโรธสมาบัตินี้เป็นสมาบัติชั้นพิเศษ ที่ไม่ใช่ ทุกคนจะสามารถเข้าได้ แม้แต่พระอรหันต์ ผู้ที่ท่านบรรลุพระอรหันต์หมดจดสิ้นจากกิเลสแล้ว ถ้าไม่มีวาสนาบารมี สั่งสมมาทางด้านนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้านิโรธสมาบัตินั้นได้ เอาทีนี้จะพูดอาการของจิตพระอรหันต์กับนิโรธสมาบัติมันต่างกันยังไงก่อน อาการของจิตพระอรหันต์นั้น ท่านดับสิ้นซึ่งกิเลสคือไม่มีอัตตาตัวตน ที่จะออกไปปรุงแต่งเอาใดๆทั้งสิ้น ในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ที่จะก่อให้เกิดความอยากความไม่อยากคือตัณหาคือกิเลสนั้นนะ คือจึงปล่อยให้ตัวรู้มันทำงานในการรู้ของมันเองโดยธรรมชาติ ว่าอันนั้นทุกข์อันนี้สุข อันนั้นเวทนาอันนี้เวทนา แล้วก็ปล่อยให้ขันธ์ทั้งห้าเขาทำงานของเขาเองโดยธรรมชาติ ปล่อยให้จิตรู้หรือผู้รู้ให้รู้เองธรรมชาติโดยธรรมชาติของเขาเองว่า เวทนาที่เกิดจากขันธ์ มันทำให้เกิดธรรมารมณ์ก็รู้แค่นั้น แต่ไม่มีเวทนาแห่งจิต ที่จะปรุงแต่งขึ้นมาว่ากู สุขกูทุกข์กูเจ็บกูปวดกูพอใจหรือไม่พอใจใดๆอันนี้คืออาการพูดง่ายๆว่าเอาเอาเอาออกมาพูดเป็นภาษามนุษย์ เอาภาษาจิตมาพูดเป็นภาษามนุษย์ว่าอันนี้คืออาการของพระอรหันต์ คือไม่มีตัวกูไม่มีอะไรไม่มีตัวจิตคือจิตบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเลย เอาพูดตรงๆว่าคือไม่มีแม้แต่จิตเลย พวกนั้นสลายไปหมดแล้วมันก็จะเหลือแต่ตัวรู้กับขันธ์ในเรื่องของโลกเขาทำงานแค่นั้น เขาก็อยู่สัมผัสสัมพันธ์กันแค่นั้น อันนั้นเขาเรียกว่าดับ นิโรธคือดับนิโรธคือทางเขาไปดับกิเลสตัวนั้น ดับกิเลสตัวนั้นสิ้นซากแต่เขาก็อยู่โดยสภาวะนี้ ถ้าเรามาสังเกตดูก็เหมือนกับว่าเขา เขาก็ยังมีความจำเขาก็ยังมีนั่นเขาก็ยังมีนี่อยู่แต่นั่นคือธาตุและขันธ์เขาทำงานนั่นคือตัวรู้เขาทำงาน แต่ตัวจิตนั้นไม่มีคือไม่มีอัตตา อวิชชาดับอัตตาดับ จึงไม่มีพวกนี้เกิดขึ้น คือไม่มีตัวจิตพวกนี้เกิดขึ้นมันบริสุทธิ์แล้วมันไม่มีตัวจิตพวกนี้เกิดขึ้น อันนี้คืออาการของพระอรหันต์แต่อาการข้างในของผู้ที่เข้านิโรธสมาบัตินั้น มันดับหมดเลย ดับหมดยังไง คือไม่มีสภาวะแห่งสัญญาความจำสภาวะใดเลยสภาวะของขันธ์ทั้งห้าก็ไม่มีสภาวะแห่งตัวรู้ก็ไม่มี ไม่มีสภาวะหรืออารมณ์ใดๆในนั่นเลย แม้สภาวะอารมณ์คำว่าว่างเนี่ย มันก็ไม่มี คือมันมันเหมือนว่าสิ้นไปเลยอย่างนั้นนะ มันก็เหมือนลักษณะก็ว่าพระอรหันต์ที่ตายไปแล้วนั่นแหละ คือพระอรหันต์ที่บรรลุแล้วแต่ท่านตายไปแล้ว เพื่อดับขันธ์ห้าไปแล้ว คือขันธ์ห้าส่งคืนไปแล้วตัวรู้ส่งคืนไปแล้วแต่นี่คือดับขันธ์ห้าดับตัวรู้ ดับจิตบริสุทธิ์ไหมจะไปดับมันทำไม ในเมื่อจิตท่านบริสุทธิ์แล้วถ้าเป็นพระอรหันต์นะ แต่ในนิโรธสมาบัติคือมันดับจิตพวกนี้ ไม่มีคำว่าปรุงตรงปรุงแต่งไม่มีอะไรเข้าไปในนั่นเลยมีแต่อารมณ์แห่งความว่างความอะไรคือว่างจากจิต ว่างจาก อารมณ์จิตอย่างนี้ ไม่มีเลย เข้าไปอยู่ทื่อๆนั่นแหละ เอาพูดง่ายๆว่าเหมือนหลับนั่นแหละ หลับมิดไปเลยนะ หลับไม่ดูนะมืดไหม มันไม่มีมืดไม่มีสว่าง นี่ที่ที่ที่เป็นอาการของผู้เข้าไปสู่นิโรธก็เหมือนพระอรหันต์นะ ที่ท่านตายไปนะพลึดไปเลยนะ นี่คือมันดับทุกอย่างอย่างลักษณะนี้ อ้าวนี่คืออาการเปรียบเทียบระหว่างพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่อาการของพระอรหันต์ ที่มีชีวิตอยู่ และอาการของนิโรธนี่มันต่างกันอย่างนี้ แล้วทีนี้คำว่านิโรธสมาบัตินี้ มันเป็นสมาบัติอย่างที่พูดมาเบื้องต้นว่าเป็น สมาบัติขั้นสูง ที่ผู้ที่มีบารมีสร้างสั่งสมมา ทางด้านนี้เท่านั้นจึงจะเข้าไป รับรู้ คือเข้าไปสู่นิโรธสมาบัตินี้ได้ แล้วถามว่า เข้าได้ทุกคนมันไม่ได้ยังว่าพระอรหันต์ยังไม่ได้เลยถ้าไม่มีบารมีสั่งสมมาทางด้านนี้เพียงพอแล้วปุถุชน ที่มีฌานสมาธิ ได้รูปฌานอรูปฌานฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดล่ะสามารถเข้าได้ไหม บอกเลยว่าเข้าไม่ได้ ถ้าเข้าได้นี่ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะทุกอย่างเป็นอนิจจัง เข้าได้คือดับทุกอย่างดับขันธ์ห้าดับตัวรู้ดับกิเลส ขนาดเข้าเข้ารูปฌานอรูปฌานมันก็สงบระงับกิเลสชั่วครั้งชั่วคราวได้ แต่นั่นคือคือเข้าไปดับกิเลสเลย แต่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเอง พอออกมาออกจากนิโรธสมาบัติมา ก็ยังมีกิเลสอยู่แต่ถ้าพระอรหันต์จริงออกมา ก็ไม่มีกิเลสเหมือนเดิม ออกมาแต่มันจะมีแต่ตัวรู้กับขันธ์ห้าทำงานแค่นั้นเอง นี่สำหรับจิตพระอรหันต์นะ ที่ต่ำกว่าจิตพระอรหันต์ขึ้นลงมานี้ ก็ออกมาก็จะมีตัวรู้ นะครับแม้แต่พระอรหันต์ออกมาก็มีตัวรู้กับขันธ์ทั้งห้าทำงาน แต่ถ้านอกจากพระอรหันต์ไม่ใช่พระอรหันต์นะออกมา ก็จะมีทั้งขันธ์ทั้งห้าทำงานตัวรู้แล้วก็จะมีตัว อนุสัยแห่งกิเลสที่มันทำงานอยู่ถ้าเป็นพระอนาคามีนะ แต่จิตที่ปรุงแต่งที่ทำให้เกิดความอยากมีอยากเป็นนั้นมันไม่มี แค่นั้นเอง แล้วทีนี้ปุถุชนแต่ว่าไม่แน่อาจจะเข้าได้เข้าได้ก็คือดับหมดแต่ออกมาก็กิเลสเต็มตัวเหมือนเดิมแต่ ถ้าตามประวัติมาแล้วไม่มีที่จะเข้าได้ ขนาดแม้พระอริยเจ้า โสดาบันชั้นที่หนึ่งพระสกิทาคาชั้นที่สอง ก็ยังไม่มีประวัติที่จะเข้านิโรธสมาบัติเลย แต่ทุกอย่างเป็นอนิจจังมันก็ไม่แน่อาจจะเข้าได้แต่ไม่มีประวัติ แต่ถ้าตาม ความ เข้าใจ คงจะเป็นไปได้ยากเพราะเหตุใด เพราะจิตที่ยังมีราคะโทสะจิตที่ยังมีฟุ้งซ่านปรุงแต่งอยู่นั้น จิตถ้ามันมีการปรุงแต่งมันก็ต้องเกิดตัณหาคือความอยากมีอยากเป็นอย่างนี้ คือมันมีตัวนี้แล้วมันจะเข้านิโรธนั้นยาก คือเข้าไปสู่แห่งความดับทั้งหลายทั้งมวลนั้นยาก จึงจะเข้ายากมาก แม้เป็นพระอริยเจ้าชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองโสดาบันสกิทา ยกเว้นพระอนาคามีท่านดับราคะโทสะคือกิเลสอันหยาบได้แล้วนั้น จิตปรุงแต่งฟุ้งซ่านไม่มี ที่จะปรุงแต่งความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นนั้นคือดับกิเลสส่วนหยาบนี้ไปหมดแล้ว กิเลสส่วนละเอียดที่เรียกแค่ว่า อนุสัยของมัน ก็เรียกอาสวะ ที่เป็นอวิชชาอันละเอียดนั้นมันยังมีเหลืออยู่ ถ้ามีนิสัยวาสนาบารมีก็สามารถที่จะเข้าไปสู่นิโรธสมาบัติด้วยการ เข้าไปสู่แห่งความดับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้ ทีนี้จะเข้าไปยังไงล่ะ นี่ส่วนมากคนจะข้อสงสัยว่าแล้วจะเข้าไปยังไงล่ะ ถ้าพูดบอกว่าละตัวตนทิ้งยังไงก็เข้าอย่างนั้น ละตัวเราทิ้งยังไงก็เข้าอย่างนั้น ยังไง ไม่มีตัวเราเลย มีไหมผู้รู้ผู้รู้ก็ไม่มี ขันธ์ห้าก็ไม่มี ผู้รู้ก็ไม่มี อัตตาตัวตนก็ไม่มีถ้างั้นแล้วมันก็เหมือนกับการเข้าสู่ อากินจัญญายตนะคือ ฌานเจ็ดนะสิไม่ใช่ คำพูดมันคล้ายคลึงกัน แต่อากัปกิริยาในการเข้าไม่เหมือนกัน อากัปกิริยาในการเข้าไม่เหมือนกัน อากัปกิริยาการเข้าคือ ไม่มี การเข้าไปทรงในอารมณ์อรูปฌาน เช่นอารมณ์แห่งความว่างเงี้ย แต่ตรงตรงนี้เข้าไปคือแม้แต่ว่างก็ไม่มี มันจึงว่าจะให้บอกยังไงว่าแล้วจะให้เข้าไปสู่ยังไง ก็เพียงแค่ว่าทำจิตคือว่าทำจิตของเราไม่ให้มีจิตเด้ บอกได้เพียงแค่นี้ว่าทำจิตของเราไม่ให้มีจิต ไม่ให้มีเรา และไม่ให้มีปัญญานะในการคิดพิจารณา ทำจิตไม่ให้มีจิตนะ เมื่อจิตไม่มีจิตแล้วมันก็ละออกหมดแล้ว คือมันดับไง มันดับจิต คือได้ยินไหมคำว่าห้องดับจิต คำว่าห้องดับจิตคือมันดับทุกอย่างพอมันดับจิตนี้ปุ๊บ ขันธ์ทั้งห้าก็ดับไปด้วย ตัวรู้ก็ดับไปด้วย อันนี้ยังไม่ส่งคืนโลกนะเพราะยังไม่ตาย คำว่ามันดับคือมันหยุดทำงานคือมันไม่มีมันอยู่คนละส่วนแล้ว มันเหลืออะไรเหลือจิตไหมจิตก็ไม่เหลือถ้าจิตเหลือก็เหลืออัตตาเหลือตัวเรา คือมันดับทุกอย่างนะ เข้าทำความรู้สึกทำความรู้สึกมันไม่ต้องทำความรู้สึกแต่ก็ต้องทำความรู้สึกนะ ทำความรู้สึกว่ามันไม่มีจิตไม่มีเรา เข้าไป ทำมันอยู่อย่างนี้แหละ เข้าได้ไม่ได้ก็ลองดู ถ้ามีวาสนาบารมีมันเข้าของมันเอง มันเข้าของมันเองถ้ามีวาสนาบารมี แต่เข้าไปแล้วนี่ จะรู้รสชาติมันเลย ไม่มีอะไร จะไม่มีอะไรใน นิโรธสมาบัตินั้น ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใครไม่มีสิ่งใด จะว่าสว่างก็ไม่ใช่จะว่ามืดก็ไม่ใช่ มันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้น ตามกำลัง กำลังนั้นมาจากไหนกำลังนั้นคือมาจากกำลังของจิตนี่แหละ มันก็จะเป็นของมันอยู่ในลักษณะอย่างนั้น นี่ก็ที่พูดอธิบายมาเบื้องต้นคร่าวๆมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างมาคงจะพอเข้าใจและวิธีการในการเข้า เพราะว่า คนไหนจะบอกวิธีการเข้านิโรธสมาบัติได้ไหม ได้ก็คือการดับจิต ไม่ให้มีอะไรสักอย่าง แล้วจะดับจิตยังไงก็ไม่ให้มีจิตไง ถ้าไม่มีจิตก็ไม่มีอัตตาตัวตนพอไม่มีอัตตาตัวตน มันก็ไม่มีตัวรู้ไม่มีขันธ์ห้า อย่างท่านผู้บรรลุอรหันต์ คือดับอัตตาตัวตนคือดับจิตนี่ คือว่าดับจิตคือบริสุทธิ์แล้ว มันก็มีแค่ผู้รู้ และขันธ์ทั้งห้าทำงาน แต่การเข้านิโรธสมาบัตินี่มันต่างกับพระอรหันต์ตรงที่ว่ามันดับหมดเลย พอมันดับจิตปุ๊บผู้รู้ก็ไม่มีแล้ว มันดับผู้รู้ไปด้วยขันธ์ห้าก็ดับไปแล้ว มันเลยไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย นิ่งเฉยของมันอยู่นั่นเลย ในลักษณะอย่างนี้ใครลองใครเคยเข้าไปแล้วจะรู้อาการว่ามันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ แล้วจะเอาออกมาพูดยังไงว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยมันก็ยังไม่จะพูดยังไงมันก็ว่าในห้องมันมีอะไรเขาเปิดเข้าไปดูพอเปิดเข้าไปดูจะรู้เอง แต่ถ้าไม่เคยเข้าไปในห้องบอก มองอยู่แต่ข้างนอกมันจะรู้ได้ยังไง ก็อย่างนั้นนะแต่บอกได้วิธีเดียวก็ว่าคือดับจิตซะ ดับจิต มันก็จะดับทุกส่วนเลยนั่นแหละนิโรธสมาบัติเป็นอย่างนั้นแหละ อ่ะ เข้าใจไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอีกแล้ว เพราะมันเอามาพูดเป็นภาษา มนุษย์ได้เพียงแค่นี้อ่ะขอเอวัง